สวัสดีครับ คลิปนี้เรา มาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะครับของ Lab Smart นะครับในส่วนของ หน้าจอการพิมพ์นะครับ เป็นการ ดึงข้อมูลเพิ่มเงื่อนไขในการดึงข้อมูลนะครับ เราก็ไปกันที่เมนู Daily นะครับ แล้วก็เมนูพิมพ์ผล Lab นะครับ นี่เป็นหน้าจอ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อนเงื่อนไข อันนี้ไว้ก่อนครับ ส่วนใหม่ส่วน field ที่เราเพิ่มเงื่อนไขใหม่เข้าไปในการดึงข้อมูลนะครับ ก็คือ checkbox การกรองข้อมูลโดยระบุคนไข้และคลินิกนะครับ ให้เราติ๊กตรง checkbox นี้นะครับ นี่ครับพอเราติ๊กเสร็จแล้วเนี่ย หน้าจอจะแสดง field คนไข้นะครับ แล้วก็ field คลินิกส่งตรวจนะครับ เพื่อให้เราเลือกเป็นเงื่อนไขในการดึงข้อมูลนะครับ สมมุติผมใส่วันที่ 1 เมษายนถึง 18 เมษายนนะครับ แล้วผม ระบุคลินิกส่งตรวจนะครับ แบบนี้แล้วก็ ดึงก็อันนี้แบบไม่ระบุอะไรเลยกดดึงข้อมูลนะครับ อันนี้ออกมา ทั้งหมดในวันที่1ถึง18 นะครับ แล้วก็มีสมชายมีทดลองใช่ไหมครับ ผมใส่ชื่อคนไข้ สมมติผมจะใส่ชื่อสมชายเข้าไปนะครับ ผมก็กดค้นหานะครับ แล้วก็เลือกของสมชายคนเดียวนะครับ นี่ครับสมชาย ระบบก็จะกรองข้อมูลเฉพาะสมชาย เพื่อแสดงข้อมูลนะครับ กดดึงข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ กรณีที่เรา อยากระบุเฉพาะ คลินิกที่เราต้องการนะครับ เราก็ สมมุติผมเลือกเป็นคลินิกแพทย์เพื่อนคุณนะครับ กดดึงข้อมูล มันไม่มีถูกไหมฮะเพราะว่ามันไม่มี แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น walk in นะครับ แล้วกดดึงข้อมูล มันก็จะขึ้นมา 3 ใบนะครับ เราสามารถใส่ ทั้ง 2 อันได้นะครับ สมมติผมจะใส่ทดลองเข้าไปนะครับ มันจะโชว์แค่ 2 อันเนาะ กดเลือกทดลองนี่ครับก็จะกดแค่ 2 อันนะครับ นี่นะครับก็คือส่วนของฟีเจอร์ใหม่ในการกรองข้อมูลในการสั่งพิมพ์นะครับ ก็สามารถที่จะระบุคนไข้แล้วก็ระบุคลินิกส่งตรวจได้นะครับ ขอบคุณครับ